สบายดี สบายดี สบายดีพ่อพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนนะพี่น้อง เปิดภาพมากะเห็ดควันทนๆนะพี่น้องเนาะ อยู่ในเฮือนครัวพี่น้อง กำลังเฮ็ดข้าวปุ้น น้ำหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ เด้อ มื้อนี้เป็นวันเกิดหลานนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำหน่อไม้เลย ปิ้งกระดูกข้างพี่น้อง แล้วก็เพิ่นทอดลูกชิ้นพี่น้อง ทอดลูกชิ้น
แป๊บแป๊บ ไปเสียบไฟหน้าบ้านเลย
สบายดี พี่ยาดูลูก พี่ยาเด้อ โดย ใช้วันเกิดไผมื้อนี้ฮะ วันเกิดไอวิว ซื้อของขวัญให้ไอวิวเด้ บ่มี เออ บ่มี เป่าเค้กบ่ โดยเหรอ โดย สาวก็สิไปอันเฮ็ดข้าวปุ้นก่อน ใส่ชามใหญ่เด้อไก่ ชามโตสิเอือบ
ชามใหญ่
เอาเหี้ย ขาตั้งก็บ่ได้เอามาซ้ำ ล้างไปนำ ล้างสองน้ำ กะหลายอยู่ ใส่ชาม เอือบไว้แล้วก็เฮาจั่งบัดทอดพู้นแหละ เอาออกไปปิ้งอยู่นอกพู้นแหละ ก็จะมืดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิล้างกระดูกก่อนพี่น้อง บ่มีมือจับกล้องให้เนาะ ล้างกระดูกไว้ พี่น้อง เก็บกระดูกเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ นี่กระดูก แล้วก็สิต้มหน่อไม้ ไปซอยหน่อไม้ก่อน
ยังเข้ามา เออ ขอน้ำมาก่อน มาแล้วก็ ถ่านก็บ่มี หม้อก็บ่มี บอกว่าหม้อบ่มีเด้อ
บ่บอก
ไปหาแม่ว่ะ แต่ก็เจออยู่
มาค่ำแล้วมันก็จะ
มันก็เลยสิทัน
เพิ่นเฮ็ดตอนบักใหญ่เลย มาซอยแบบนี้
ว่าแล้วเราก็ไปตั้ง
มาพี่น้องซอยหน่อไม้ แก่ได้นี่บ่ได้ มันแก่ ให้อีกในร้านกะ
ให้แต่มันมา
บ่อยู่เนาะ
พอมันจะต้มกระดูกมันจะอันกระดูกให้ของเรา
ลูกอ่อน
มาแล้ว
คือโซแอลลูกนั่นนี่
ไปอาบน้ำนะเค้กก็ยังบ่รู้สึก
เออก็ให้เขาซื้อเขามาให้ อันนั้นมันน่ะ
เอาแล้วแม่ลูกพูดเด่นบนตรงนั้นนะ
ได้ได้ยัง
ฮอทดอก
เออจับมาได้ไหม
ถ้าว่าไม่ลูก
จับมาแล้ว หิวข้าวบ่ ช่ำนี้ยังกำลังซ้อ ใหญ่จังหน่อยเนาะไก่ ใหญ่จังหน่อยก็วิได้แบบ เห็นบ่
เอาลงลูกเอาลง
เอาได้ไหมลูก หิวข้าวบ่แม่
นมนี่ลูกอยู่ในนั้นค่ะกินนมไม่นม
เออไก่ แก่
มันแก่
เออ
ไม่ได้แก่กับว่า
แก่โคตร
โทรศัพท์ก็ลืมด้วยเขา
เจอกับไอ้ดุยดูไปบ่วะ เออเพิ่นเอาไปเตะบ้านก่อน เราสิไปเลาะบุญก็บ่ได้ไปซ้ำ
บ่ไปครับ
ฮะ
บ่ไปครับ
ยังบ่ได้ไปจักมื้อตั้งแต่พุ
ไปมื้อซืน แล้วก็อีกิ้วก็ กับเครื่องบิน บ่ได้อีสังมาเลย
เบิด4-5 แสนพู้นแหล้วเนาะมันแพง ขี่รถจักรไปว่าสิไปแต่คืนนี้ ขี่รถจักรไปย่าแล้ววะ เขาติ๊กชวนออกมานั่งเล่นก็เลยไปนั่งเล่นนำเขาบ่ได้ไป ปีหน้าจั่งสิไป
พี่หนาลูกน้อยอยู่แล้วค่ะ เอาลูก
เอาโลดขี่รถเขาว่าคนหลายหลายคืนนี้ฮะ ไปเบิ่งคนแล้วเครื่องกระแพง
เขาลอยกระทงเด้ เขาไปลอยกระทง
เขาบ่ได้ไปเหยียบเลยได้ปีนี้ ก็บ่คิดปานใดเด้ คือว่าแบบตอนเราอยู่สวรรค์เราไปกูปีกูปี
นี่ก็อันนั้นคันบ่มีลูกก็บ่ได้ไปหรอกพาลูกไป
แบบว่าอยู่สวรรค์แหละไปตลอด
เขาถึงไป
ก็เลยไปก็เห็นแต่อันเก่าคนหนึ่งเก่า ไปเบิ่งคนกับไปซื้อกิน
ตื่นมาได้เป็นงอนนะ
แต่ว่าเราไปซื้อเบียร์หรือเปล่าจ๊ะ ก็คือเราไปนะ ตัวหมูเราสิมาบ่
จักเราบอกค่ะ
ตัว30คนก็คือสิหลายเติบ
บอกเราอย่าออก
เว้าอะไรติ
อืม
เว้นฮอดสาวแพงพี่น้อง โทษหลายๆพี่น้องบ่มีไว้ขาตั้งเนาะ บ่ได้ไปบุญนำหมู่นะพี่น้องเนาะ ว่าสิไปก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็คา มาเฮ็ดกินช่วยเพิ่น เอาอีกบ่ กินอีกบ่ ไอ้บิวไปสักยังบ่มา มันก็มื้อบุญช่วงเฮือมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ คนก็คือสิหลายอีก ปีนี้สาวแพงบ่ได้ไปเหยียบเลยบุญช่วงเฮือ มีแต่บ่าวยาวเพิ่นไป ไปเบิ่งคนเนาะพี่น้องเนาะ คนหลาย เมื่อคืนนี่ก็รถติด แพงก็ว่าสิเข้าไปแต่ว่ายาก รถจักรเนาะพี่น้องเนาะ มันยาก รถหลายละยาก หน่อไม้มาจากหลังบ้านเลยพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่หลังบ้านนี่ มาให้สาวแพง แล้วไก่ บัดขาหมูได้เซอไก่ ขาหมูจะได้ค่ะ ขาหมูได้สับบ่ได้ต้มใส่กันบ่ ขาหมูนะ
อย่าไปทำ คันว่าต้มมันหน่อยมันบ่พอ
ลืมกุญแจรถไว้อยู่ไสเนาะ เอ้ย
ขาหมูได้ใส่ มันเฮ็ดได้ขาหมูนะ
อ้าย ตะบี้ว่าอ้ายสิว่าต้มลงนำกันเลย จี่เอา เพราะว่าตัดบ่ได้
เออ มันบ่มีขาหน่อยใหญ่เนาะ ขาใหญ่เบิ่ง ลองตัดลองเบิ่ง
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ตัดบ่ง่ายๆ
เออ จะตัดเลย
โอ้ หม้อบ่ใหญ่ เฮาบ่ใส่น้ำมันก็ได้เนาะ
หม้อใหญ่ต้องใส่เตาใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ มืดแล้วพี่น้องเนาะ เปิดไฟก่อน มา อนามัยเด้อเนาะพี่น้อง บัดนี้ อนามัย สิมาอนามัยตัวนี้กันพี่น้องเนาะอันนี้กำลังต้ม หน่อไม้พี่น้องอันนี้ก็ ต้ม เห็ดข้าวปุ้นน้ำหน่อไม้นะพี่น้องเห็ดสองเตา อันนี้ก็สิตักปวกออกนะพี่น้องเนาะ ตกอยู่บวบพี่น้อง ต้มหน่อไม้ต่างหากเนาะ ต้มน้ำต่างหากเอาหน่อไม้ก่อน เก็บกวดกันนะพี่น้องไปล้าง ตักปวกก่อนนะพี่น้องเนาะ โขย กระดูก แน่นๆเลยเนาะ
พี่น้อง ตอนนี้กะต้มกะยังบ่ทันจืดนะพี่น้อง หน่อไม้เนาะ กะเตรียมเนาะ ใส่หม้อใหญ่แทนนะพี่น้องเนาะ บ่เห็นวี่แววสิผุดเลยพี่น้อง เฮาก็ได้เตรียมผักหญ้าข่าขิงพี่น้องเนาะ มีผักกินกับ ใส่ถ้วยมีฮันดอกพี่น้องเนาะ มีหมากนาว เพิ่นเฮ็ดยำไก่พี่น้อง เพิ่นสิยำไก่เพิ่นก่อน แซ่บ คนเหงื่อ เตรียมเรียบร้อยแล้ว ถ้าแต่น้ำผุดนะพี่น้องเนาะ ทาหมากนาวไว้ก่อน สาวแพงกับประจำอยู่ครัวคนเจียวนะพี่น้องเนาะ ก็มืดแล้ว แขกเพิ่นยังบ่มานะพี่น้องเนาะ ก็ไม่ยังกินหลายพี่น้อง มีแต่เต็มหม้อ หน่อไม้ หม้อไป ใหญ่เติบพี่น้อง กำลังผุด
เนาะ ไปกะซอยปีนะเนาะ มีดก็บ่เข้า ไก่ ได้หยัง
หากระติกใส่น้ำก้อน มันจะอยู่สุดเลย
ไอ้ข้ามมาอยู่นี่บ่ กระติกน้อยนะ แม่ เฮ้ย กระติกน้อย
สีแดง เออ เราอยู่หลังบ้าน
ความตาเห็น มีดบ่อยากเข้าหน่อย โอ้ย บ่อยากปานใด บ่เจ็ด เจ็ด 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 ตอนใหญ่เลยเนาะมีดบ่เขา พอได้อยู่
เอาน้องเคยไปแล้ว
มาห้อง
เข้าห้องอยู่เหรอ
แม่น
ห้องอยู่ไหนอยู่ด้วยกันปะ
บ่นะอยู่ใน หาอันปั๊มดีไซน์เนี่ย
อืม แพงไหม
ฮะ
แพง เอาแข็งอยู่
เค้กแล้วเนาะ ไปมินิกไปได้ไหมลูกไปเป่าเค้กกับไอ้ ไปได้ไหน
มามีมาลูกไหม
อะไร
เป่าไหนลูกเป่าบ่ ลูกเดียวพอเป็นผู้เดียว
เครียดแล้วนะ เครียด
ไม่มีความ
มาเลยแม่มาเป่าฮะ เอาคือไห่เรื่องนี้ ไห่บ่ เขาเรียกว่าไห่
อ้าวย่างไก่หม้อไป
เออลืมเอาปีขึ้นมา
เอาเราไปตักเอาน้ำมัน
ลงไปเอาปีก่อน อันนี้เป็นเหยื่อปีนะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นโต๊ะก่อน พ่อพี่น้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปเลยพี่น้องเนาะ ในเนื่องในวันบ่สะดวกนะพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดเพลงพี่น้องมันเกิดเปิดเพลง สุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องเนาะบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง FC หลายๆพี่น้องสะแพงขออวยพรอวยชัยพ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี